สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกัน ตอนเย็นๆหน่อยนะว่า อะไรมันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมพูด เมื่อเช้านี้ ที่จริงอ่ะผมดูคลิปแล้วผม พูดตั้งแต่ผมเห็นคลิปแล้วว่าการกระทำการที่ เกตธรวณิช ไปพูดที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เรียกร้อง หาคนรับผิดชอบ ผมเชื่อนะผมเชื่อว่าคนที่ไปด้วยเนี่ยเขาผิดหวังครับ เขาตั้งใจที่จะไปเล่นนายกอุ๊งอิ๊งครับรัฐบาลชุดนี้ แต่เกตออกนอกลู่ครับต้องบอกออกนอกลู่ นะฮะ ไปคนเดียวโดดๆเลยครับ ทำให้พวกที่ไปด้วยครับ นะฮะ ทำให้พวกที่ไปด้วย งงกันเป็นแถวครับ เพราะว่าอย่าง วลง อย่างคปท.แก้วสรรอดิโพ ที่ไปกันนี่ฮะ ที่ผมเห็นหน้าเนี่ยฮะ คือตั้งใจที่จะไปเล่น พันตำรวจโททักษิณชินวัตร นายกอุ๊งอิ๊งและและรัฐบาลชุดนี้เท่านั้นครับ เขาไม่ข้องแวะ อดีตเลยครับสิ่งที่มันผ่านมา แต่ปรากฏว่าเกตแหกคอก <laughs> ต้องบอกเกตแหกคอก หลายคนบอกว่าโอ้หนุ่มเสรภูมิ หันออกมาจากเรื่องพระ มาเป็นเรื่องด็อกเตอร์ครับ เออก็จริง ว่า ส่วนที่เอามาพูดนี่ครับ มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงว่า สมัยก่อนนะเกตเป็นคนพูดเองครับ บอกว่าถ้าแจกเงินดิจิทัลวันไหนครับต้องเอานายกเข้าคุกครับ ต้องล้มรัฐบาลชุดนั้นให้ได้ ปรากฏว่าเขาแจกจริงๆครับ เกตก็ไม่มีปัญญาที่จะทำอะไร บอกว่ารับงานผู้ใหญ่มา ต้องทำให้ได้ สุดท้าย เกตก็ไม่ต่างกับจตุพรพรหมพันธ์ครับ ลักษณะเดียวกันเลยเป๊ะเลยครับ จตุพรพรหมพันธ์ไปทำเนียบรัฐบาลชุดนี้ครับ ไปงวดนี้ จตุพรพรหมพันธ์นี่หน้าหมองมาก ต้องบอกหน้าหมองครับเพราะจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยไม่เคยทำแบบนี้พูดง่ายๆ จตุพรพรหมพันธ์เคยเฉพาะอย่างเดียวขึ้นเวทีปราศัยครับ ไม่เคยไปยื่นหนังสือไม่เคยไป ส่วนมากก็จะเป็น กลุ่มอื่นๆครับไปยื่นหนังสือ จตุพรไปงวดนี้ครับ เหลือครับรัฐบาลก็ไม่หนีครับ ท่านสมคิดเชื้อคงเองออกมารับหนังสือครับซึ่งเป็นคนคุ้นเคยอ่ะต้องบอกงั้นครับ ไม่ได้ใหม่กับจตุพรเลยครับเป็นคนคุ้นเคย และผมเชื่อว่าแกฟังคลิปผมด้วย บอกท่านสมคิดครับวันหลังนะถ้าไปขนาดนี้นะ เลี้ยงน้ำด้วยครับเลี้ยงข้าวด้วยครับไม่ต้องหนีครับ พี่น้องประชาชนเป็นแบ็คให้ท่านอยู่แล้วนะฮะ เอาแบบนี้นะครับมาเมื่อไหร่ก็เปิดประตูรับเลยครับ นะฮะถ้ากลุ่มนี้มาครับ เอาน้ำให้กินเอาข้าวให้กินด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนเขาไม่ว่าหรอกครับให้การต้อนรับเลยม็อบครับ นี่เขาถึงบอกว่าเป็นคนจริง แก้ปัญหาถูกทางครับ ใครไปร้องเรียนใครเอาหนังสือไปร้องเรียนเมื่อไหร่ก็ไปรับหนังสือ แล้วก็เสนอต่อนายกรัฐมนตรี พันธมิตรก็น่าเหวอไปอีก ครั้งหนึ่งแล้วครับ การไปยื่นหนังสือรอบสองครับก่อนปีใหม่ เจอท่านสมคิดเข้าไปครับ คุยกับนายกรัฐมนตรี นะฮะคุยกับนายกรัฐมนตรี เอาหน่วยงานต่างๆมาพูดมาคุยพันธมิตรบอกว่าไม่ได้ตั้งตัว เรากล่าวว่าจะไปถาม นะ ว่าดำเนินการไปขนาดไหนแล้วครับแต่เขาเอาหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นทหารเรือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ เกี่ยวกับตะเข็บชายแดนเกี่ยวกับ พื้นที่ เอามานั่งและให้คุณถามครับ คำแรกที่ปานเทพพูดบอกว่าเราไม่ได้ตั้งตัว เราไม่ได้คิดคำถามเราไม่ได้คิดจากบ้านครับ ถ้าคุณทำงานจริงๆล่ะครับ คุณจะต้องไปกลัวอะไรคุณต้องรออะไรล่ะครับหน่วยงานต่างๆในเข้ามาอยู่แล้ว นะ เข้ามาอยู่แล้วหน่วยงานที่รับผิดชอบหน่วยงานที่เขามีหน้าที่ที่จะตอบปัญหาให้คุณนะครับแต่คุณบอกคุณไม่พร้อมคุณจะไปถามคำถามเขาอย่างเดียวนะไปตั้งแง่กับเขาอย่างเดียวครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลเขาเตรียมการมาดีครับ ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องหนีครับ ถ้าผมเป็นทีมงานรัฐบาลนะนะ ไปเมื่อไหร่ผมจะเลี้ยงข้าวด้วย เออ เลี้ยงข้าวด้วยครับน้ำไม่มีกินเราก็จะเลี้ยงครับไม่เป็นไรครับรัฐบาลเลี้ยงประชาชนไม่เป็นไรครับจะฟังไหนก็แล้วแต่ครับ ผมเชื่อว่าท่านฟังผม นะครับไม่ใช่ฟังแล้วท่านปฏิบัติตามนะครับ ท่านสมคิดเชื้อคงเนี่ยรู้จักกับผมดี นะครับผมแนะนำเลยครับ ไปก็ลูกแบบนี้ครับเอาหน่วยงานมานั่ง คุณจะถามอะไรว่ากันไป นะครับ แต่ว่าชั้นสิบสี่ที่จตุพรพรหมพันธ์กับพวกไปเนี่ยครับ มันเป็นหน่วยงาน นะครับ มันเป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์ จะไปกล่าวหาเชื่อได้ว่ามีบุคคลคนนั้นคนนี้เชื่อนะบุคคลคนนั้นคนนี้ช่วยให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร เขาบอกว่าไม่ติดคุกครับ แต่เขาลืมบอกประชาชนไปว่า สถานที่ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ วัด มัสยิดครับ ถ้ากรมราชทัณฑ์เขากำหนดแล้วครับกฎหมายเขากำหนดว่าเป็นที่กักขัง คนได้ครับ เป็นที่กักขังผู้ต้องหาได้ครับมันจะมีอะไรครับผมถามหน่อยนะ หลายคนตกอกตกใจโอ้ยมันเอากันใหญ่แล้วครับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรจะได้เข้าคุกอีกหรือเปล่า ต้องเข้าไปในคุกอีกหรือเปล่าครับผมบอกตรงนี้เลยครับ นะฮะ พันตำรวจโททักษิณได้หนังสือ อ่า หนังสือที่เขารับรองว่าพ้นมลทินแล้วครับ เป็นไปไม่ได้ คือพวกนี้ ทำเป็นภาพ ทำเป็นดุ ทำเป็นเห่าเป็นหอน ต้องบอกว่า เหมือนจะกัด เหมือนจะขย่ำเขาครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรครับ กรมราชทัณฑ์ เอาพูดง่ายๆครับ กรมราชทัณฑ์เขามีกฎเกณฑ์อยู่แล้วครับ คนที่เอาเข้าไปในกรมราชทัณฑ์นี่เขาจะทำอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเป็นคนของเขา ไม่ว่าตาสีตาสา ไม่เว้นแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรี หรืออดีตนายกรัฐมนตรีอย่าง พันตำรวจโท ทักษิณชินวัตรครับ ไม่เว้นครับ เป็นหน้าที่ของเขาการควบคุมของเขาครับใครจะไปล่วงละเมิดเขาไม่ได้ครับ โรงพยาบาลตำรวจเองครับ เวชทะเบียนเองครับเวชทะเบียนเหมือนว่าประวัติคนป่วยนี่ครับคุณจะเอาไป โดยอำเภอใจไม่ได้นะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัว คือเอาไปทำเป็นภาพน่ะ ที่บอกจะโอ้โหเข้าไปทวงถามอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าขี้หมาครับพวกนี้ครับขี้หมา นะฮะ ไม่มีอะไรครับในกอไผ่ หน้าเจียมเจียมทั้งนั้นครับ นะฮะ ที่สำคัญครับ ครั้งนี้ ผมบอกตรงๆว่ากลุ่มพวกนี้ครับ พากันไปหน้าสลอนนี่ครับ แกนนำเยอะกว่ามวลชนเนี่ย คิดว่าจะประเมินว่ามีมวลชนหรือเปล่า มวลชนจะไปหรือเปล่าครับ นี่ต่างหากนะครับ พยายามที่จะตีกองตีค้องเป่าปี เพื่อจะระดมคนครับ แต่ปรากฏว่า คนไม่มี นะฮะ คนไม่มีครับ มีแต่แกนนำที่บอกว่าจะไปรวมกันอยู่ตรงนั้นครับทำให้เหวอครับ ถ้าไม่มีถ้ามีมวลชน เขาก็จะบอกว่าเราอาจจะ ชุมนุมยืดเยื้อ เราอาจจะไปค้างคืน เราอาจจะนัดชุมนุมต่อ มันจะเป็นแบบนั้นครับ นี่หมายความว่ามวลชนไม่ให้การสนับสนุนมวลชนเบื่อหน่ายในการที่จะประท้วง มวลมวลชนเบื่อหน่ายที่จะไปเป็นนะ ไม้เป็นมือให้กับพวกพวกนี้ครับ เขามองเห็นแล้วว่า อย่างเกตออกมาพูดนี่ครับเกตนี่ครับไม่มีจิตใจในระบอบประชาธิปไตยเลยครับ ไม่มีครับ เกตบางทีเนี่ย สนับสนุนพรรคประชาชนพรรคประชาชนเขาก็ไม่เอาเกต จตุพรเองก็หวังพึ่ง คนของกลุ่ม ต่างๆนี่ครับ ที่อยู่กับพรรคประชาชน แต่พี่น้องประชาชนที่เขาไปสนับสนุนพรรคประชาชนเองครับ เขาก็ไม่เอาด้วยครับ คือเขาไม่เอา เพราะว่าที่เขาไปตั้งพรรคประชาชนเนี่ยครับ คือเขาเบื่อหน่ายนปช เบื่อหน่ายจตุพร คือเขาคิดว่าพรรคประชาชนเองนี่ครับ จะช่วยเขาได้ แต่ปรากฏว่าหลังๆเนี่ยครับหลายคนต้องกลับมานะ เชียร์ครับหลายคนเชียร์ แม้กระทั่งธนพรไม่ว่าจะเป็นใครอีกอะนะ ที่นั่งคุยกัน อยู่ในช่อง พี พี ที วี นั่งคุยกันเรื่องคนเสื้อแดง บอกอดีตคนเสื้อแดงไปเฟี้ยงถุงขยะใส่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ คือให้สัมภาษณ์บางทีเขาก็ย้อนคำถามบอกว่า เนี่ยกกตทำไมนิ่งเฉยบอกว่ามีการแจกคนเสื้อแดงนะครับที่ไปชุมนุมสองร้อยบาท นะมาก็ไม่ได้เงินสองร้อยเขาบอกว่าเกินโควต้าเกินราคา ผมถามหน่อยครับ เออ จะไปให้ความสำคัญได้ยังไงครับ เขาบอกว่าไม่ได้นะถ้าเขาบอกว่าได้อีกเรื่องหนึ่งนะ เขาบอกว่าไม่ได้ครับ และผมก็ไม่เชื่ออีกว่าถ้าคนจะแจกเงินน่ะจะแจกโง่ขนาดนั้นเฉลยครับ เออ นั่นเป็นสิ่งที่กฎผิดกฎหมายครับ คุณจะเทอทล่าไปเดินแจกเลยครับ เขาคงไม่โง่หรอกครับ แต่นี่เขาไม่แจก เขาอาจจะมีพวกเนี่ยผมทำการชุมนุมหลายครั้งครับ ผมทำม็อบหลายครั้งครับ มันก็จะมี หลายประเภทครับอย่างสนามหลวงเนี่ยมีผีม็อบด้วยนะ เออ ไม่ใช่ว่าผีมะขามเนี่ยมีผีม็อบด้วยครับ ถ้ามีม็อบ กลุ่มพวกนี้ก็จะไปรับข้าว ไปรับของแจก จากผู้สนับสนุนม็อบครับ อาจจะใจดีทำกับข้าวทำขนมกินต่างๆครับเขาก็จะไปเข้าแถวด้วยครับเนี่ย แล้วก็มีข่าวลือบอกว่าไปม็อบตรงนั้น ก็จะได้สองร้อยไปม็อบตรงนี้จะได้สามร้อยครับนี่เขาเรียกว่าผีม็อบครับ เออ รู้จักไหมครับผีม็อบครับ คือเขาว่า พอไม่ได้ก็โวยวายครับ เพราะส่วนมากใครจะมาลงทุนล่ะครับถามหน่อยฮะ นอกจากว่ามันจุดกระแสมันใหญ่โตนะครับมีนายทุนจริงๆครับตั้งอันนั้นต่างหากนะครับระดมคนมาประมาณนั้นน่ะ นะฮะ แต่นี่ฮะ อาจจะได้ยินมาครับ และข้างบ้านเขาก็ยืนยันบอกว่าผู้หญิงคนนี้ครับ ข้างๆบ้านยังเอือมละอาเลยเราบอกงั้นนะ แล้วคุณจะจับประเด็นอะไรล่ะครับเขาบอกว่ามันไม่มีทางออกเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคนรวยคนยากคนจนเขาแสดงออกครับสนับสนุนไปโน่นนะอย่างธนพรพูดครับ ธนพรเนี่ย ฟันธงไปหลายที่นะ ว่าพรรคนั้นจะได้อย่างนี้พรรคนี้จะได้อย่างนี้ครับ คือความเป็นกลางของ การทำงานนะครับ มันต้องมีครับ คุณเป็นนักวิชาการคุณเป็นนักวิเคราะห์ คุณไปพูดอย่างนั้นครับ ออกหน้าออกตาครับ อยากสนับสนุนเต็มที่ครับทำไมไม่โดดลงไปแล้วไปสมัครเลยครับผมถามหน่อยฮะ อย่างธนพรเนี่ย เปิดเสื้อเลยครับ เปิดตัวเลยแหวกอกเลยครับเปิดหัวใจเลยครับบอกว่ากูนี่เชียร์พรรคประชาชน กูอยากลงในนามพรรคประชาชนครับพี่น้องประชาชนก็รู้จักอยู่แล้วน้ำหน้าอย่างนี้ ไม่ต้องแอบแฝงครับโดดลงไปเลยครับแสดงตัวเลยว่ากูจะลงสมัครในนามพรรคนี้ครับให้พี่น้องประชาชนตัดสินถ้าพี่น้องประชาชนตัดสินมาแล้วครับเป็นการยอมรับ ผมเห็นแล้วครับ มันน่าอายบางที นักวิชาการหลายคนเหมือนกันครับ เดาผิดเลยเดาถูก คาดผิดคาดถูกครับ สุดท้ายก็มาแก้ตัว เนี่ย ธนพรเองก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดครับคาดการผิดครับ ผิดแล้วแกล้งบ้า แต่งตัวครับ แกล้งบ้า เขาเรียกว่าแกล้งบ้าเอาหน้ารอดครับ ก็ยังอุตส่าห์นะอุตส่าห์มาวิพากษ์วิจารณ์อีกนะฮะ ตั้งแต่โน้นนะครับตั้งแต่เริ่มจะตั้งรัฐบาลมาแล้วกับพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นจตุพรพรหมพันธ์ธนพรพวกนี้ฮะ ลงท้ายว่าพรนี่ตายหมดครับ ต้องบอกตายหมดครับ อยู่หน้าสื่อ สื่อเองครับถ้าเลือกข้างแล้วครับก็จะเอาพวกนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลา ที่เห็นในทิศทางเดียวกันเนี่ย พี่น้องประชาชนเขาเขารับไม่ได้ครับเขาไม่เอาด้วย ผมถึงบอกว่าการที่กลุ่มนี้นะไม่ว่าจะเป็นคปท นะ ไม่ว่าจะเป็นไทยภักดี นะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพธรรม และกลุ่มหลอมรวมของจตุพรพรหมพันธ์ ที่ไปทำเนียบรัฐบาลครั้งนี้ครับ มันเป็นบทพิสูจน์แล้วครับ ว่าพี่น้องประชาชนไม่เอาด้วย มีแต่หน้าเดิมๆมีแต่แนวคิดเป็นเผด็จการ ยิ่งเกตแสดงออกมาแบบนี้ครับหลายคนบอกว่าฝ่ายความมั่นคงว่ายังไง ใกล้เคียงไหมครับการล้มล้างระบอบประชาธิปไตยครับ ไปยุบพรรคประชาชนเขานะฮะ แล้วเกตออกมาพูดแบบนี้ครับ ถ้าประชาธิปไตยไม่ดีก็ยกเลิกไปซะครับจริงอยู่ครับ ประเทศไทยเป็นระบอบประชาธิปไตยจะพูดอะไรก็ได้ครับแต่การจะล้มล้างการจะยกเลิกนี่ครับ มันไม่มีกฎหมายเลยครับมันมีกฎหมายนะฮะ ในแง่ความคิดคุณนะ ถ้าคุณไม่เอาระบอบประชาธิปไตยคุณเอาอะไรครับคุณก็ต้องเอาเผด็จการคุณก็ต้องเอาคอมมิวนิสต์ครับ ถูกต้องไหมล่ะ แล้วทำไมจะไม่ผิดล่ะครับ หรือจะอยู่เป็นกลางเลยครับ ประชาธิปไตยก็ไม่เอาคอมมิวนิสต์ก็ไม่เอา รัฐประหารก็ไม่เอาอยู่เป็นกลางเลยครับเกตถามหน่อยฮะ อยู่เป็นกลางเลยครับ มันมีด้วยเหรอครับประเทศที่เป็นกลางคอมมิวนิสต์ก็ไม่เอาประชาธิปไตยก็ไม่เอาครับ แล้วเป็นระบอบอะไรครับ คิดได้นะ ร้อยสิบหกยังรออยู่ครับ แต่ศาลจะตัดสินยังไงผมไม่รู้ครับ แต่นักร้องทั้งหลายครับเขาเรียกว่านักร้องหน้าหอ นักร้องหน้าหอครับเงียบไปหมดครับ ถ้าเป็นคนอื่นพูดถ้าไม่เป็นฝั่งนี้พูดครับ มันจะยื่นหนังสือแล้วครับมันจะฟ้องแล้วครับ ล้มล้าง ระบอบประชาธิปไตย ล้มล้างการปกครองนะครับไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะฮะ ถ้าคุณมีแน่มีแง่คิดแบบนี้ครับ จะบอกว่าคุณเป็นอาจารย์คุณเป็นนักวิชาการ คุณต้องให้ความรู้คุณต้องพูดได้มันไม่ใช่ครับ เพราะคุณเนี่ยต้องถือว่าเป็นคนสาธารณะ นะ เขาเรียกว่า พูดใหญ่ไอดังครับ ต้องบอกงั้นนะ คุณอยู่ในหน้าสื่อครับ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่า สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็นอะไรก็แล้วแต่ครับมันเข้าในคอมพิวเตอร์ครับ คนที่ไปถ่ายทอดคนที่ไป เอาคลิปแบบนี้มาออกสู่สาธารณชนครับ มันเป็นการล้มล้างนะครับ ถ้าคุณบอกว่ามันไม่ผิดหรอกประเทศเป็นเป็นประชาธิปไตยพูดอะไรก็ได้มันไม่ใช่ครับ นะ ขนาดบอกว่ากูจะฆ่ามึงเนี่ยแค่คิดอย่างเดียวนะฮะมันยังผิดกฎหมายเลยครับ ไปขู่ฆ่าเขานะฮะ ก็เหมือนกันนะฮะ ผมนะฟ้องวสิทธิ์เดชกุญชร วสิทธิ์เดชกุญชรบอกว่า มีอาวุธอะไรก็หยิบมาสู้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ผมฟ้องครับ ฟ้องวันแรก ไม่เป็นไรครับวันที่สองวสิทธิ์เดชกุญชรไปแก้บอกว่า นะฮะ ที่บอกว่าจับอาวุธอะไรได้ก็มาสู้กับนายกยิ่งลักษณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ บอกว่าที่ว่านั่นคือปัญญาคือปากกา ผมฟ้องปวิอาญานะครับปวิอาญาเนี่ย คำว่าอาวุธทางปัญญาไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ผมก็ไม่ได้โง่หรอกเรื่องกฎหมายครับ คนที่รับแจ้งความผมที่กองปราบ คนที่นำเรื่องผมมาต่ออยู่ที่สน.โชคชัย ระดับนายพันผมบอกว่าไม่มีนะครับ ไม้จิ้มฟันก็เป็นอาวุธได้ ปากกาก็เป็นอาวุธได้ครับ สากในครัวนี่ก็เป็นอาวุธได้ครับถ้าเอาไปทำร้ายคนครับปวิอาญาครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับ ถ้าใครจะร้องใครจะฟ้อง เกตโทรวนิชครับ ผมเห็นดีด้วยครับ ให้มันเป็นบทเรียนให้มันเป็นมาตรฐานครับ ว่าพูดได้หรือไม่ครับการปลุกปั่นคน การแนะแนวคนครับให้ล้มล้างระบอบเนี่ยมันจะได้หรือไม่ได้ครับ ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ อยากให้เป็นบรรทัดฐานครับ อยากให้เป็นความรู้กับพี่น้องประชาชนครับ ผมทำมาแล้วครับ วสิทธิ์เดชกุญชรเสียชีวิตก่อนครับไม่มีการตัดสิน นะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยทำครับ ไอ้สิ่งแบบนี้ครับให้มันเป็นบรรทัดฐานครับให้มันเป็นแนวทาง ว่าประเทศนี้จะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ก็ฝากไว้ตรงนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ